เดี๋ยววันนี้เราจะไปท่องสกูลแม่ห้ากันนะครับ
เดี๋ยวเห็นครับ
มานี่ครับผมจะเล่าให้ฟัง นี่ไปแอลตรงไหนมุ่น
เข้าไปเรียนอะไรครับ
นองอะ
บ้านครับ
นองอะ
ฮะ
นองอะ
ก็บะหมี่ครับ
ไม่ใช่แบบนี้นะ
นอ
นอ ครับผม นี่นะครับผมแถวนี้ก็ เป็นที่คุ้นเคยรู้จักหน้ารู้จักตากันดีนะครับเพราะว่า ผมก็มาเที่ยวมาอาศัยอยู่ที่นี่ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ
รู้จักกับเจ้าถิ่นนะครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านขุนกองแล้วนะครับ หมู่บ้านเป้าหมาย ที่หน่วยเหนือสั่งมีคำสั่งให้เรามาสำรวจนะครับวันนี้ ก็ ตอนนี้ก็ลองชมบรรยากาศรอบๆปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
วันนี้เดินไกลกันอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไกลครับผมประมาณครึ่งวันครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
กินมาม่ารอได้ไหมครับข้างหน้า
ตามสะดวกครับผม ไปไหนครับ
ที่บอกว่าไปไหนนี่
ขึ้นไปแอล ครับผม สถานที่ที่คุ้นเคย นี่ครับความเป็นอยู่ของผู้คน กินข้าวครับ ครับ เอาไปทางไหนครับ ตอนนี้ก็ถึง เกือบท้ายหมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปหา สหายของผมเองสหายเขาสร้างครับ บ้านเขาก็เกือบอยู่ ท้ายหมู่บ้านแล้วครับผม เราเดินเข้าไปครับรถยนต์มา จอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเข้าไปข้างในไม่มีที่จอดแล้วครับ เดินเข้าไปครับอีกนิดหน่อย ไก่ป่ามันสอบมาขันเลยครับ
ไม่ทีค่ะ
เปิดแปลไม่เมินเลยครับ
เป็นว่าเมื่อเรียกหามาเกิดมาตัวเลย
สัก80 ปีได้เลยครับ
ได้แล้วก็ แต่ที่ก็10 ปีแล้วก็ จะ100 ปีแล้วก็มุ่งนะหามาเกิดมาตัวนี้
คือแม่กับ
เกิน
เมื่อพี่สียัง
มาก็เป็นอีแล้วเนาะ
อันประเดี๋ยวนี้หาอยู่40 ปีแล้วนี่
อ๋อ ได้มาเมินนะแกนนะ
ลูก แม่ก็ตัวน้อยอยู่นี่100 ปีปุ๊ละก็100 ปีปุ๊ละก็
นี่เราไม่แอลพอครับ
นี่จะเข้าไปอยู่กะ
ครับ ถึงแล้วครับผมตอนนี้ถึงแล้วครับ safe house safe house หลังที่สอง ลองชิมกับข้าวบ้านดอย เห็ดดานน้ำพริกเห็ดดาน
ล้างมือได้น้ำเย็น
แล้วดื่มได้ไหมครับ
หลังบ้าน ก็ อาจจะดื่มไม่ได้นะครับ
อ๋อตรงนี้ยังดื่มไม่ได้ครับ ถ้าจะดื่มต้องทำวันนี้ครับทำหลุมกรองน้ำครับ แบบนี้นะครับ ก็รอให้มัน ใสครับ ครับหลังจากที่เรา ทำหลุมเล็กๆนะครับรอให้น้ำตกตะกอนแล้วให้มันใสนะครับ จากนั้นวิธีกินคือไม่ให้น้ำมันเคลื่อนไหวรุนแรงครับเราก็ต้องใช้ใบไผ่ครับ มาตักกิน ล้างก่อนนะครับ ความจริงไม่ล้างก็ได้ครับถ้าอยู่ในป่า ทำเป็นจอกเล็กๆครับ ก็ น้ำจะได้ไม่ กระเพื่อมแรงนะครับตักลงไป เย็นชื่นใจ ครับผมวันนี้มี นะครับคนนำทางนะครับตัวแทนมานำทางเรานะครับชื่อ น้องแม็กนะครับ ร่วมทีมนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ ประตูคูบาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก5 กิโลครับ
5 กิโลครับผมอ้าวนำเลยครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ มีแฟนนะครับ
ยังครับ
อ๋อยังไม่มีแฟนนะครับ มีทีมงานของผมอีกคนนะครับเดินนำหน้าไปตรงโน้นนะครับอันนั้นจะเป็นคนเปิดทางนะครับ เริ่มจุกกันเลยครับตอนนี้
สบายสบาย
ข้างหลังว่าสบายนะครับ
ก็ ถือว่าเป็นการย่อยอาหารครับ นี่คือ วิธีการ
ผ่านน้ำ
อัดน้ำหรือผันน้ำนะครับ เข้าไป เลี้ยงระบบเหมืองฝายเพื่อเอาไปทำนานะครับ น้ำจะไปตามร่องนะครับ นาอยู่ข้างล่างนะครับ แต่อัดน้ำข้างบนเข้าไปข้างล่าง เป็นภูมิปัญญาโบราณนะครับ ต้องระวังเสียงนะครับ อย่าส่งเสียงดังครับ เดี๋ยวจะมี ตัวแรปเตอร์นะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องมาเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ
แรปเตอร์ที่มันร้องเพลงอะไรพี่
เออ เกิดไม่ทันครับ
เกิดไม่ทัน
โอ้สะพานก็ว่าเรือ
สะพาน เป็นยังไงบ้างครับ ทางเดิน ทั้งทางเท้าแล้วก็ทางมอเตอร์ไซค์เป็นทางที่คลาสสิกมากเลยครับผม ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะครับ ไม่ทำลายธรรมชาตินะครับ รักษาป่าต้นน้ำลำธาร ถ้ามอเตอร์ไซค์มานะครับ มอเตอร์ไซค์ไปสุดทางที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นข้างบนกันนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปท่องสกุลแม่ห้ากันนะครับ
เริ่มจาก5
ห้า ห้า ห้าครับ
5แรกจะเป็นเสียงของตากล้องนะครับ5แรกไม่เป็นไร
ต่อไปฮ่อฮ่อฮ่อ
ไม่ใช่ไฟไหม้สบงนะครับ
เลิกคิดแล้ว
ทางลาดชันนะครับ เดินด้วยความระมัดระวัง 25แล้วครับ
คลิปแล้วยังไม่หายนะครับ
ทีนี้มาอีกละ
เจอหน่อครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะแก่หรือยัง น่าจะพอกินได้
หน่อไม้คนดี
นั่นมันเหนื่อยไหมครับพี่
วิธีการก็คือ ขุดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับจน ไปถึงโคนมันที่มันงอๆนะครับแล้วก็ใช้เสียมแทงมานะครับวันนี้ไม่มีเสียมครับ เสียดายครับไม่มีเสียม ทางนี้ถ้ากินคนเดียวก็อยู่รอดได้แล้วครับ หนึ่งมื้อ
กินดิบเลยใช่ไหมครับ
ต้มก่อนสิครับเผาก็ได้ครับ ยังไม่ต้องแกะเผา อย่างนี้นะครับ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อย โอ้เสียดาย นี่ครับ หนึ่งมื้อของเรา ตรงนั้นครับผมเห็นยอดเขาตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นนะครับที่เราจะไม่ได้ไปครับ
อะไรวะ
เจอเห็ดครับ นี่ก็แม่นมั้ยเหรอ
อันนี้เป็น อย่างหนึ่งอันนี้เห็ดกิน
กินได้ก่อ
กินได้ไง
แน่ใจนะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับไกด์เห็ดอะไรนะครับ
เห็ดดาน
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 อ๋อผมว่าติ๊ก
ไม่
มันล้อไก่หรือเปล่าไหมเอวไปที่ปากง่ายอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ฮะ อันนี้ก็แม่น แสดงว่าเป็นแปลงหลายที่ อันนี้เป็นอีก ที่หนึ่งนะครับกำแพงของครูบาขาวปี กำแพงเวท
นี่ครับเป็น เรียกว่าอะไรครับ
ที่เคารพบูชาของ ชาวคนลำพูนแล้วก็คนในพื้นที่แถบนี้นะครับ
ครับนี่คือรูปเคารพนะครับของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับ เป็นผู้ ริเริ่ม นำพาชาวบ้านนะครับ มาสร้างกำแพง กันโจรขโมยลักวัวลักควายตรงนี้ครับ แล้วก็ท่านก็สร้างไว้หลาย ๆ ที่นะครับ เคยเห็น คลิปของพี่คมสันนะครับเขาก็ไปถ่ายแบบนี้เหมือนกันครับ แต่อยู่คนละหมู่บ้านอยู่คนละอำเภอนะครับ ฝั่งโน้นอาจจะเป็นบ้านไม้สลีนะครับ เป็น พี่น้องชาวปากยอมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพี่น้องชาวปากยอมกันครับ พอดีว่าผมสนิท กับ ชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็เลยรู้จักแล้วก็เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วครับ ก็นี่เป็นรูปเคารพของท่านนะครับ เราก็มาถึงก็สักการะบูชาท่านนะครับ ไม่มี ธูปเทียนดอกไม้ก็ใช้นี่นะครับ มือของเราแทน นะครับ ท่านก็เป็น พระสงฆ์ที่ มีคนเคารพนับถือกันทั่วดินแดน ภาคเหนือนะครับ หรือว่าเขตล้านนาของเรา
กำแพงเวทนี้ มีไว้ใช้ทำอะไรนะครับ
นี่ครับมาตรงนี้ครับผมจะเล่าให้ฟัง ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ แล้วมองเข้าไปตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเป็น สันเขานะครับ ทางสร้างเส้นนี้นะครับ จะเป็นการเดินไป เดินมาของคนสมัยก่อนนะครับ เมื่อ 70-80 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ภายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ เกิดการ ข้าวยากหมากแพงนะครับ ก็เลยมีการลักขโมยควายวัวควายกันเกิดขึ้นนะครับ ครูบาก็เลยต้อง ทำกำแพงกันไม่ให้ โจรขโมยมาจูงวัวจูงควายไปนะครับ แต่ที่เราเห็นมันต่ำๆนี่คือ เนื่องจากว่า กำแพงนี้มีอายุหลายปีครับ ก็เลยทำให้ดูตื้นแล้วก็เล็กลงครับ แต่ความจริงสมัยก่อนน่าจะ ใหญ่โตมากกว่านี้ครับ ด้วยกาลเวลานะครับทำให้ มันเล็กลง ครับบริเวณนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของกำแพงนะครับ ก็จะมีการขุดร่องครับร่องรอยการของขุดร่อง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าร่องมันจะตื้นนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยเนื่องจากกาลเวลาทำให้ น้ำฝนชะ พวกตะกอนหินอะไรมาทับถมในร่องครับ เมื่อก่อนอาจจะลึกกว่านี้ครับ ว่าระดับจากตอนนี้นะครับก็ประมาณ หน้าขานะครับ
น่าจะประมาณเมตร 20เมตรถึงเมตร 20นะครับ แต่ในอดีตนี้คิดว่าน่าจะลึกกว่านี้
น่าประมาณหน้าอก
บวกกับกำแพงด้านบนด้วยนะครับก็น่าจะสูงราวๆสัก 2 เมตร
แม่บอก นี่จะทายได้ไหวนั่นแย่
โดยรวม แต่เท่าที่เคยอ่านมา
ครูบา นี่เร็วนี่เนี่ย
กำแพงนี้จะเป็นกำแพงเวทมนต์นะครับ ของครูบาขาวปี
แม่น
ซึ่งครูบาขาวปีได้บริกรรมคาถา ป้องกันสัตว์ร้ายหรือพวกโจร ขโมยวัวควายของชาวบ้านนะครับ
คือเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า วัวควายไม่สามารถเดินผ่านข้ามกำแพงตรงนี้ได้นะครับ มันมาถึงตรงนี้ก็ต้องกลับครับ ก็ไม่รู้เพราะอะไร เป็นเรื่องเล่านะครับ
เป็นเรื่องเล่านะครับ โอเคครับ
ครับผม
อ๋อเคยมีพระธุดงค์มาอยู่
ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นที่พัก ของพระธุดงค์นะครับ ท่านก็มาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ ก็ คิดว่าท่านน่าจะย้ายไปแล้วครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเข้าพรรษาเนาะ ก็เลยไม่ได้จำวัดอยู่ที่นี่นะครับ สอบถามจากชาวบ้านแล้วก็ ท่านมาปลีกวิเวกอยู่ องค์เดียวนะครับ ก็ไม่ได้พบเจอท่านนะครับ ถ้าพบเจอก็จะ เข้ากราบท่านสักครั้งนึงนะครับ ก็เสียดายนะครับ วันนี้เรามาเจอ ทั้ง พุทธสถานนะครับ ที่สร้างโดยครูบา อาจจะไม่ใช่พุทธสถานก็ได้ครับ อาจจะเป็นการเป็นอยู่ร่วมกันนะครับ ของศาสนาพุทธแล้วก็ วิถีชีวิตที่ดำรงชีพในป่านะครับ ก็เป็นการ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ ท่านพระท่านก็ สั่งสอนอบรมชาวบ้านนะครับ แล้วก็ชาวบ้านมีปัญหาอะไรก็ มาปรึกษาพระสงฆ์ครับ ก็เลยเกิด ร่องรอยอารยธรรมหรือว่า ประติมากรรมนะครับ ที่เป็นหลักฐานว่า ศาสนาพุทธและก็ คนธรรมดาทั่วไปนะครับ ชาว ป่าชาวดอยนะครับ ได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ อย่างสันติครับ
นี่ครับเห็ดน้ำบักเห็ดแดง มาเก็บอีกครั้งครับอันนี้มากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเก็บของป่านะครับนำทางพวกน้องครับบอกว่ากินได้ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีคลิปทำอาหารกัน มาแล้วครับ นี่ครับเดินแป๊บเดียวไม่ถึง15 นาทีครับ เต็มถุงเลย
วันนี้
ความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับนี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแค่ออกแรงเดิน ออกมาหากินนะครับได้ของกินแล้ว
บริเวณนี้ จากที่เคยดูใน Google Map นะครับ ดูแบบภูมิประเทศนะครับ บริเวณแถวนี้ก็จะประมาณ 700 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณ 700 ถึง 800 เมตรครับ แล้วแต่ยอดของดอยนะครับ
แต่ก่อนอ่ะก่อนเขาที่จะตั้งชื่อหมู่บ้านมันเป็นประวัติของสองหมู่บ้านนะครับ
เป็นไงครับ
มันเป็นของห้วยห้อมเนาะเขาเอาไปห้อมกันที่ฮั่น
อ๋อบริเวณห้องห้วยหอม
จะได้เขาห้วยหอม
อืม
เขาแปลออกมาเป็นห้วยห้อม
อืม
แล้วเขาเอามากองไว้ขุนกองอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเป็นชื่อว่าขุนกองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อกองนี่คือหมาหินนะมันอย่าง
ของ
เขาเอาของ
ของเก่า
สะสมของเก่าอย่างเงี้ยครับ
เก่าของอันยังมากอง
ไปห้องไว้ที่ห้วยห้อมแล้วเขาเอามากองไว้ขุนกองอย่างเงี้ยครับ
เพื่อที่จะเอาไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะเขาก็ยังบ่ฮู้เตื้อ
ครับเพื่อจะเอาไว้ ยังบ่ฮู้เตื้อ
อ๋อ
ครับ
หรือว่าจะเป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวบ้านของ
เอาไป
ใช่ครับ
บรรพบุรุษของเฮาเนาะ
ครับ
ละฮู้ก็ว่าบรรพบุรุษเพิ่นเคยเล่าให้ฟังก็ว่าแบบ ว่าหมู่เฮาเนี่ยย้ายมาจากที่ไหนถึงมาอยู่ที่นี่อยากเคยได้ยินเนาะ
บ่เคยได้ยินครับ
หรือว่ามาอยู่ที่นี่มาเมินละอีแล้วเนาะ
อยู่ที่นี่มาเมินแล้วครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้สัก
แต่ก่อนนี้ถ้าเขาจะหนีอย่างสักอย่างนะผมว่า
อืม
20 ปีนี้เขาจะมาสร้างถนนให้นะครับเขาจะเจาะ
อืม
ระเบิดดอยให้
อืม
ชาวบ้านก็บอกให้เพิ่นจะมาเอาของเก่าหรือเปล่าเขาก็บ่ฮู้อย่างครับ
อืม อ๋อแต่เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยว่าของเก่ามีไหนเนาะ
เขา ฮู้หรือเปล่าบ่ฮู้นะครับ
คือว่าก็มีข่าวจากการบอกเล่านะเพราะว่ามุขปาฐะเนาะ
เขา ครับ
การเล่าเรื่องราวสืบมาว่าตรงดอยท่านมีของเก่าตรงนั้นมีของดีตรงนั้น
ครับ ครับ
แต่เฮาก็ยังบ่เคยได้ไปหันด้วยตาเพราะว่าบริเวณมันกว้างเนาะเฮาอาจจะเดินผ่านมันก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ปะมันเนาะ
ครับ
อาจจะลบหูลบตา นี่ครับ เราเจอวัตถุโบราณแล้วครับผม เป็น
โบราณประมาณกี่
หม้อดินเผานะครับ อายุประมาณ เท่าไหร่ครับ
ประมาณ30 กว่าปีครับ
30 กว่าปีนะครับด้วยการเดาด้วยสายตานะครับ นี่ครับเป็นร่องรอย การตกแต่งหม้อดินเผานะครับ เป็นลักษณะ ไส้เดือนครับ ขอบปากมีลักษณะโค้งมน เป็นการปั้นโดยการใช้ลูกจานกลิ้งนะครับจานหมุนแล้วก็ใช้มือไล้นะครับ
ครับ
ครับผม
มือไล้ยังไงครับมือไล้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับ
อ่ะครับเลิกเล่นได้แล้วครับ
เดี๋ยววันนี้จะพา
ยุงนะครับ
เดินอ้อมมาทางนี้ครับ
อ๋อหาเห็ด
เดี๋ยวไปลงทางศาลานี่ชาวบ้านช่วยกันสร้างเนาะ
ผมชาวบ้านช่วยกันสร้างครับ
เป็นศาลาไม้เนาะ
เป็นศาลาใหม่ครับเขาช่วยกันเอาแบบมาครับช่วยกัน
อ๋อ ครับเขตตำปูนนี่เป็นจังหวัดนะครับ ไม่
เขตตะมุเป็นของลำปางครับ
อ๋อในอำเภออย่างมูเนาะ
ถ้ามันเป็นลายนี้มันเป็นเสืองามครับถ้าเป็นลายเพมันเป็นของห้างช้าครับ
อ๋อ อันนี้เขาตอนตั้งแต่เกิดมาก็มีแล้วเนาะกำแพงเนาะ
ครับผมตั้งแต่เกิดมาครับเขาสร้างตั้งแต่ผมยังบ่เกิดแล้วครับ
ประมาณสักกี่ปีฮะ
โอ้หลายเจนคนก็
หลายเจนคนแล้วครับประมาณ100 กว่าปีครับ
บริเวณนี้ก็ มีของเก่ามีของวัตถุโบราณเนาะ
มีครับบางครั้งคนที่บุญนักเขาก็ปะครับ
เป็นอย่างครับเป็นพวกถ้วยเป็นไฮครับเป็นอย่าง
เป็นชาเป็นชิงนี่ก็มีครับ
อ๋อ แล้วก็เป็น มูยาเนาะ
ครับเป็นโมยาครับ
กองยาสูบเนาะ
กล้องยาสูบ
ครับแล้วก็บัดเดี๋ยวนี้เปิดก็ยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันอยู่ครับชาวบ้าน
เลี้ยงกับครับเลี้ยง
ก็ ยังเอาพาน
ใช้เขา
เดินไปเดินมาแบบนี้เนาะ
ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติอยู่ครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวให้ไปทางไหนต่อครับ ใกล้ โอ้เนี่ยว่าบีบขาตรงเก่าอะ
ไปทางนี้นะ